สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนทุเรียนนะครับโฉนด 9 ไร่ ราคาน่าสนใจครับ ยกแปลง 7 ล้านบาทนะครับ สนใจนัดชมพื้นที่ต่อรองราคาได้ครับ พิกัดบ้านพนมพริก ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อม มีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ ที่เห็นตะกี้นะครับ นี่ครับทุเรียนนะครับ170 ต้นนะครับ โฉนดนะครับ มีต้นคู่บ้างต้นเดียวบ้างนะครับ ต้นโตบ้างนะครับ ต้นกลางๆบ้างนะครับ ต้นเล็กไม่มีนะครับ นี่ครับ ต้นขนาดนี้พร้อมไว้ลูกแล้วนะครับ มีบ้านพักเรโนเวทได้นะครับ หรือจะเข้าอยู่ได้นะครับ ใครชอบความสงบชอบมุมสงบท่ามกลางสวนทุเรียนนะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์ราคาน่าสนใจนะครับ9ไร่ 7 ล้านนะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ นี่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ 19,900 แล้วครับ อีกนิดเดียวได้ 20,000 แล้วครับท่านผู้ชมครับ 20,000 Subscribe นะครับ ช่วยกันกดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ หาบ้านสวนที่ดินราคายุติธรรมมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ฝากขายฝากลงคลิป ติดต่อแอดมินเทพนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากติดต่อผู้ขายนะครับ ท่านโทรไปได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่อแอดมินให้ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ทุกแปลงนะครับ ทุกเคสนะครับ ก็กดตรงคำว่าเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม